เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับช่องครอบครัวเกษตรพอเพียงกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมกันว่าผมนั้นนะครับได้นำน้ำมาใช้ในแปลงเกษตรพอเพียงบริเวณหน้าบ้านนี้ในช่วงหน้าแล้งได้อย่างไรนะครับแล้วก็เอาน้ำนั้นนะครับมาจากที่ไหน วันนี้จะพาทุกท่านมาชมกันเลยครับ พอย่างเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับแน่นอนครับว่า ปัญหาเรื่องน้ำกับการทำเกษตรนั้นย่อมเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับซึ่งแปลงเกษตรพอเพียงของผมก็เช่นเดียวกันและก็เป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรนะครับเนื่องจากบริเวณแปลงเกษตรนั้นนะครับห่างจากตัวแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับก็คือลำคลองประมาณสามร้อยเมตรเลยทีเดียว และน้ำประปาของหมู่บ้านนั้นนะครับในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ก็ไม่เพียงพอเนื่องจากว่าแค่นำมาใช้อุปโภคบริโภคธรรมดาก็ไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราเอาไปรดน้ำต้นไม้เอาไปรดแปลงเกษตรนั้นนะครับแน่นอนครับว่าไม่พอแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่แหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆกับแปลงเกษตรก็ถือว่าโชคดีไปครับ จริงๆแล้วผมเคยถ่ายทำคลิปไว้นะครับขณะที่ผมติดตั้งปั๊มในครั้งแรกนะครับ และผมก็ได้เก็บไฟล์วิดีโอไว้ในคอมพิวเตอร์แต่บังเอิญคอมพิวเตอร์มีปัญหาจึงทำให้ไฟล์วิดีโอที่เก็บไว้เสียหายไปหมดเลยนะครับก็รู้สึกเสียดายมากไม่มีโอกาสที่จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งปั๊มในครั้งแรกนะครับผมจะใช้เป็นปั้มหอยโข่งก็จะมีการเดินสายไฟซึ่งผมใช้สายไฟทีเอชดับเบิลยูเอ
นี่ครับมีสายไฟนะครับสายไฟนี่ผมไม่ได้เอาขึ้น บนเสานะครับเพราะว่ามัน
ขนาดหนึ่งคูณสิบหกนะครับ
ไปเกะกะ
ความยาว
ปลา
ม้วนละหนึ่งร้อยเมตรผมใช้สามม้วนด้วยกัน และก็เดินท่อซึ่งเป็นท่อ พี วี ซี ขนาดสองนิ้วความยาวโดยรวมประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็มีท่อซึ่งเป็นท่อ พี อี นะครับ ขนาดสามนิ้วความยาวห้าสิบเมตรตัวนี้ต้องขอบอกกันว่าผมไม่ได้ซื้อในช่วงหลังนะครับแต่ซื้อไว้ก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมใช้ปั๊มเบนซินขนาดสามนิ้ว หกจุดห้า แรงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็สามารถนำน้ำขึ้นมาใช้ในแปลงเกษตรได้ดี แต่ว่ามันก็มีข้อเสียก็คือหากเราใช้ต่อเนื่องนานๆนะครับก็จะมีการสิ้นเปลืองน้ำมันมากและก็ต้องเสียเวลาในการยกไปยกมาเนื่องจากกลัวว่าจะมีคนมาลักขโมยไปนะครับ หลังจากนั้นผมก็เลยเปลี่ยนใจมาติดตั้งเป็นปั้มน้ำหอยโข่งแทนนะครับ และคิดว่ามันคงน่าจะประหยัดกว่าแล้วก็สะดวกกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องยกไปยกมา ซึ่งแค่เรายกคัทเอาท์อยู่ที่บ้านก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็น่าจะประหยัดกว่าปั๊มที่ใช้น้ำมันเบนซินได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ในการติดตั้งปั้มน้ำหอยโข่ง ผมใช้งบประมาณไปก็พอสมควรนะครับ ก็ตกอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ รวมทั้งตัวปั๊มและก็อุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับ ถือว่าก็ไม่แพงมากนะครับ เพราะว่าผมจะเลือกใช้อุปกรณ์ที่แบบประหยัด ปั้มน้ำที่ใช้ก็คือเป็นปั๊มขนาด สอง นิ้ว สอง แรง อาจจะโนเนมนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ แล้วก็มีปั๊ม หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง แรงอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งปั๊มตัวเดียวนั้นผมทดลองแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะส่งน้ำมายังแปลงเกษตรพอเพียงตรงบริเวณหน้าบ้านได้ เนื่องจากบริเวณลำคลองมายังตัวบ้านอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ ระยะทางมันไกลนะครับ ประมาณเกือบเกือบสามร้อยเมตรนะครับ ซึ่งทำให้ปั๊มตัวเล็กๆ แรงไม่เยอะก็ไม่สามารถที่จะดันน้ำขึ้นมาที่นี่ได้ เพราะว่าเส้นทางมันก็ไกล และก็ไม่ราบเรียบด้วยนะครับ มีขึ้นเนินมาตลอดเส้นทาง ก็คือจากลำคลองขึ้นมานั้นนะครับ จะเป็นเนินสูงมาตลอด ในการทดลองส่งน้ำในครั้งแรก ไม่สามารถที่จะดันน้ำขึ้นมาได้ เนื่องจากมันไกลแล้วก็ขึ้นเนินอย่างที่ว่า ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทดลองมาทำระบบ Airware นะครับ ซึ่งระบบ Airware นี้ผมได้ไปหาข้อมูลมาว่าทำอย่างไรนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับในสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านอื่นก็ก็ทำไว้นะ ลองไปค้นหาดูนะครับ ซึ่งหลักการทำงานของระบบ Airware เท่าที่ผมมีข้อมูลนะครับ ก็คือเมื่อน้ำถูกสูบขึ้นมาจากหัวกะโหลกที่อยู่ใต้น้ำ ก็จะมีอากาศปะปนขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งในลักษณะของตัว Airware นะครับ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นไปแล้วนะครับ ว่ามีการยกขึ้นแบบตั้งตรงนะฮะซึ่งจะมีช่องว่างอยู่ในท่อ พี วี ซี ที่อยู่ด้านบนสูงสุดของตัว Airware ที่เราทำไว้นะครับ ก็จะมีอากาศแวะเข้าไปในท่อดังกล่าวนั้นนะครับ และเมื่ออากาศไม่มีที่ออกไปด้านบนนะครับ ก็จะเกิดแรงดันกดลงมาภายในชุด Airware นะครับ แล้วก็จะดันน้ำที่อยู่ในท่อออกไปด้านหน้า ซึ่งอากาศเหล่านี้จะไปเพิ่มแรงดันร่วมกับน้ำที่ถูกสูบขึ้นมานะครับ เพราะว่าอากาศนั้นนะครับไม่สามารถย้อนกลับไปหาที่ตัวเครื่องได้ เพราะเนื่องจากว่ามีแรงดันจากเครื่องก็นำน้ำออกมา ทีนี้กลายเป็นว่าแรงดันน้ำนะครับก็จะเพิ่มไปด้านหน้าแทนถูกไหมครับ ก็จะมีแรงดันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ จึงทำให้แรงดันน้ำเพิ่มมากขึ้น และก็สามารถดันผลักน้ำไปด้านหน้า หรือไปหาปลายท่อได้นะครับการติดตั้งระบบ Airware นี้นะครับก็จะช่วยส่งน้ำไปยังถังเก็บน้ำที่ผมได้ทำไว้ ซึ่งติดตั้งอยู่ในระดับที่สูงและระยะทางการส่งน้ำที่ยาวไกล เดิมทีการส่งน้ำโดยการใช้ปั๊มมอเตอร์เพียงอย่างเดียวนะครับไม่สามารถส่งน้ำขึ้นมาได้เพราะแรงดันนั้นมีน้อยนะครับ ผมได้ทำชุดแอร์แวร์ขึ้นมาจำนวนสี่ชุดนะครับเมื่อผมทดลองติดตั้งระบบแอร์แวร์ ต่อพ่วงเข้าไปในระบบน้ำหรือว่าในในท่อของเรานี่นะครับปรากฏว่าสามารถมีแรงดันแล้วก็ดันน้ำขึ้นมาได้จริงๆนะครับ แต่ก็มาได้แค่อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับ คือขอเล่าก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ปั๊มที่มีแรงม้าเยอะๆเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้การผลักน้ำนั้นดีแน่นอนนะฮะแต่ว่าตัวของผมเองนะครับไม่สามารถที่จะไปติดตั้งได้เพราะเนื่องจากว่าไฟฟ้าระบบไฟฟ้าของเรานี่นะครับหรือว่าหม้อไฟฟ้าของเรานั้นนะครับมีแค่ห้าแอมป์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใช้เครื่องที่มันมีแรงม้าเยอะๆหรือว่ามีวัตต์สูงๆนี่นะครับก็จะต้องกินกระแสไฟมากแล้วหม้อไฟฟ้าของเราไม่สามารถรับได้นะครับเพราะว่ามีแค่ห้าแอมป์เองนะครับซึ่งทีนี้หลังจากที่ผมได้นำน้ำขึ้นมาถึงถังสองร้อยลิตรแล้วนะครับผมก็พักน้ำบริเวณนี้แล้วก็ดูดจากถังน้ำสองร้อยลิตรนี้อีกทีหนึ่งด้วยปั๊มขนาดหนึ่งนิ้วหนึ่งแรงขึ้นไปบนแปลงเกษตรพอเพียงอีกทีหนึ่งนะครับแล้วนี่คือความเป็นมาที่ผมคิดค้นขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะได้น้ำตรงนี้มาใช้งานนะครับก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวสำหรับเรื่องการดึงน้ำขึ้นมานี่แหละครับ และน้ำที่ผมได้นะครับก็ไม่ได้แรงมากนะครับซึ่งก็พอเพียงต่อการรดน้ำในแปลงเกษตรของผมในช่วงฤดูแล้งนี้แบบสบายๆเลยครับ ผมใช้วิธีการต่อแยกจากท่อเมนออกไปนะครับเพื่อที่จะนำไปไว้ตามจุดต่างๆที่เราต้องการที่จะเอาสายยางนั้นมาเสียบไว้นะครับในการนำไปรดต้นไม้ต่างๆในแปลงของเรานะครับเพราะแปลงเกษตรพอเพียงนะครับไม่ได้กว้างมากก็เลยใช้สายยางเอาแบบนี้ก็ได้นะครับก็สะดวกดีแล้วก็ไม่ต้องเกะกะเวลาเราตัดหญ้าด้วยก็สามารถลากไปตามจุดต่างๆที่เราต้องการที่จะรดน้ำต้นไม้ของเราได้เลยนะครับ
ท่อ มาจากปั๊มหนึ่งนิ้วนะครับตัวนี้ นี่ครับน้ำที่ได้วันนี้ครับ
และก็ทุกๆปีนะครับพอย่างเข้าสู่ฤดูฝนระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับจะมีฝนตกหนักทำให้เกิดปัญหาเรื่องน้ำเอ่อท่วม
ตัวนี้ ผมจะมีภาพเปรียบเทียบให้ดูครับตรงบริเวณนี้นะครับ
ขึ้นมาจากลำคลองเพราะว่าผมนั้นนะครับเอาปั๊มไปตั้งไว้อยู่ใกล้ๆกับริมคลองนะครับคือทำไมต้องตั้งแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราวางเครื่องไกลจากตรงที่เราดูดน้ำนะครับถ้าเกิดเราวางไกลเกินไปเนี่ยทำให้ดูดน้ำไม่ขึ้นทำให้ปั๊มของผมจมน้ำไปหลายรอบในช่วงเวลานี้นะครับของแต่ละปีเพราะบางครั้งไม่สามารถที่จะไปรื้อปั๊มได้ทันเพราะน้ำที่มันมาเนี่ยมันมาเร็วมากนะครับ
ที่ผมน้ำ ท่วมอยู่นะครับ ที่บริเวณตรง ด้าน โน้นนะครับ ผมย้าย ตรงนี้จะมี แอร์แวร์ เครื่องปั๊มน้ำ ท่อ ไว้ตรงบริเวณนี้
ผมเลยต้องมาเหนื่อยกับการต้องมาเจอปัญหาแบบนี้อยู่หลายๆ ครั้งนะครับในช่วงหน้าฝนเพราะต้องมารื้อปั๊มเพื่อนำมาทำความสะอาดนะครับพอน้ำลดก็นำปั๊มนี้ไปติดตั้งใหม่แล้วก็วนอยู่แบบนี้นะครับในการรื้อแต่ละครั้งติดตั้งแต่ละครั้งนั้นนะครับก็ยุ่งยากพอสมควรเพราะว่ามันจะมีท่อที่เราติดกาวไว้อย่างแน่นหนาแล้วก็ระบบดูดก็มีปัญหาเจอแบบนี้นะฮะวนอยู่แบบนี้ในแต่ละครั้งนี่คือเอ่อเหนื่อยมากนะครับเหนื่อยมากติดตั้งใหม่กว่าน้ำจะขึ้นก็ต้องมาแก้ปัญหากันอยู่แบบนี้นะครับแต่ช่วงหลังๆนะครับผมก็ได้คิดค้นหรือว่า ดี ไอ วาย โครงเหล็กแบบง่ายๆนะครับเพื่อที่จะมาติดตั้งปั๊มในการที่จะยกไปยกมาในช่วงฤดูฝนนะครับแล้วก็ช่วงฤดูแล้งก็ยกไปติดตั้งอย่างเงี้ยก็เลยคิดเองนะครับว่าทำยังไงให้มันสะดวกในการรื้อในการติดตั้งอะไรพวกนี้นะครับผมก็เลยทำโครงเหล็กแบบนี้ขึ้นมานะครับเพื่อสะดวกในการติดตั้งอย่างที่บอกไปนะครับส่วนวิธีการทำจะทำอย่างไรแบบไหนนะครับโอกาสต่อไปผมจะนำคลิปมาลงให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ